ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่ง เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบ ต้นทางจากสถานี Surat Thani สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่ โดยให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่หนึ่ง และรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็ก
เดี๋ยวมารอชมคู่ขวัญคู่เดิมนะครับรถเร็ว หนึ่งเจ็ดหนึ่งกระโดดพิเศษสี่สิบ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
เอ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเข้ามาก่อนนะครับ
ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่สิบ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งทำเวลาได้ดีนะช้าอยู่แค่สามนาที ส่วนสี่สิบก็ทำเวลาได้ดีเช่นกันนะครับ
ต้นทางจากสถานี Surat Thani สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat
สี่สิบ มา
ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่ง
ก่อนเวลานะครับ อยู่ประมาณเกือบห้านาที
และจะหยุดรับส่งผู้โดยสารตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat สุดปลายทางสถานี Su-ngai Kolok ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
หลวงพ่อคันที่เท่าไหร่ครับ คันที่สามครับประมาณนี้ครับ ครับผม
เที่ยวสุดท้ายใช่ไหม เที่ยวสุดท้ายใช่ไหม
พี่ซื้อตั๋วขบวนไหนไว้ฮะ
ลงนครปฐมก่อนเดี๋ยว
พี่ซื้อพี่ซื้อรถธรรมดาหรือรถด่วนไว้ฮะ
เที่ยวห้าโมง
ฮะบอกไม่ใช่ขบวนนี้ครับขบวนหลัง
ใช่ป่ะใช่เหรอ
สี่หนึ่งออกแล้วสี่หนึ่ง คันที่สามอะ ครับผมใช่ฮะเนี่ยคันที่สาม
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบ ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งก็ออกไปเรียบร้อยแล้วฮะ
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
หนึ่งศูนย์ก็รอเอาเวลาออกนะครับกำหนดออกบ้านโป่ง สิบหกสามแปดนะฮะ เอ้สิบหกสามสามอะ ก่อนเวลามาเยอะเลย หนึ่งเจ็ดหนึ่งไปเลี้ยวนู่นแล้วนะครับ